หว่านแหแล้วครับ โอ้ สวัสดีครับลูกพี่ หว่านแหแล้วครับ โอ้ โหอากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับวันนี้ ได้ไหมครับปลา เป็นปลาอะไรครับเนี่ย ปลานิลเหรอครับ โอ้ บ่อนี้ปลาเยอะไหมครับเนี่ย
ปานนอกที่ผมตายหมดเลย
มันเป็นบ่ออะไรครับ เขาขุดไว้เหรอครับ เขาใครเหรอครับเนี่ย อ๋อแต่เขาก็ให้มาว่านแห่ได้นะ โอ้ปลานิล มาว่านบ่อยไหมครับพี่ มาครับ แล้วอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ขายของตลาด
อยู่ตลาด โอ้ ได้ปลานิลตัวหนึ่ง ลึกไหมครับเนี่ยบ่อนี้ ก็พอได้นะครับ
พอได้แกงอ่ะ
พอได้ปลาไปแกง <laughs> แล้วนี่ออกเอาอันแห่ทุกวันไหมพี่
ไม่ต้องมาทุกวันขายของทุกวันครับ
ขายของทุกวัน โอ้ขายอะไรครับ
ขายนกกระทามันย่างอ่ะ
โอ้ครับ
ตรงหน้าร้านทองอ่ะ
ตรงหน้าร้านทอง
ครับ
โอเคตามสบายครับพี่ไปแล้วครับ
ครับครับ